สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับ Johnrider ครับต้องบอกว่าณขณะนี้นะครับกระแสของ Honda Lead นั้นแรงมากๆนะครับรวมถึงในเรื่องของการประกวดด้วยนะครับเพราะว่าที่เว็บเพจของผมนะครับเพจ Johnrider นั้นมีการประกวดในเรื่องของความสวยความงามของ Honda Lead และวันนั้นมีคนที่ได้เป็นผู้ชนะแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากผมครับเพราะว่าผู้ชนะนั้นอยู่แถวๆตลาดทรัพย์เจริญอเงินนี่เองนะครับเป็น Honda Lead ที่มีทั้งในเรื่องของความสวย มีทั้งในเรื่องของความแรงจากเครื่องของ eSP Plus เรียกว่าขี่สวยขี่สนุกขี่ขับมันแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า Honda Lead คันที่บอกว่ามันสวยจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ และตอนนี้ครับอยู่ที่บริเวณด้านหน้าร้านของผู้ที่ต้องบอกว่าเป็นผู้โชคดีนะครับในเรื่องของการยืมรถมารีวิวกับ Honda Lead คันสวยๆคันนี้นะครับนั่นก็คือน้องตี้ครับตี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่มาเยือนถึงหน้าร้านเลยนะครับร้านเราชื่อว่าร้านอะไร
ครับผม ร้านหกเก้า sixty nine Shop ครับ
หกเก้าหกเก้า Shop มีคำว่าโนบิตะแถมท้ายไปด้วยถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ร้านนี้อยู่ที่บริเวณถนนวัชรพลนะครับแถวๆตลาดทรัพย์เจริญ
ครับ
ก็เน้นในเรื่องของการแต่งสวยแต่งแรง
ครับ
ที่แอบเห็นก็คือมีรถหลายๆรุ่นเลยเช่นตระกูลของ Lead ก็มี
ครับ
แล้วก็มีตระกูลของ Honda Wave ด้วย
ใช่
แสดงว่าทำหลายแนวมากมาย
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกรถคันนี้กันเพราะเนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถที่โดนใจสุดละนะครับเป็นรถที่แบบว่าแต่งแบบดูเรียบหรูดูดีมีตระกูลแล้วก็แบบแต่งแล้วแบบขี่มันๆได้นั่นก็คือ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สี่วาล์วคันนี้
ครับ
บอกก่อนนะครับว่าดูแบบคันนี้ถ้าเกิดว่าดูผ่านๆเหมือนรถเดิมๆเลยนะใช่ไหม
ครับ ใช่
แต่จริงๆแล้วเพิ่มเติมคือมีของเทพๆเยอะมากเลยนะครับอย่างแรกเลยสีนี้ตอนที่ประกวดมันคือสีแดงนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมกลายเป็นสีนี้ไปได้
พี่จะทำสีฟ้าตั้งนานแล้วครับ แต่ว่าทำไม่ทัน
อ๋อ ทำไม่ทัน
ไปประกวดรอบที่แล้วทำไม่ทัน
โอเค พอทำไม่ทันปั๊บก็เลยรีบทำแล้วออกมาก็คือสวยเลย
ใช่ ใช่ครับ
เป็นลักษณะของแบบฟ้าหวานๆนวลๆนะครับอันนี้คือภายนอกนะครับตามต่อด้วยตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับตี้ครับ
ใช่ ครับ
อ่าด้านบนก่อนเลย
ครับ
บนมานี่ก็แบบว่าอลังการงานสร้างมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวมือเบรกทั้งซ้ายและขวา
ครับ
มือเบรกข้างขวานี่คือของอะไรครับ
ของลอสซี่หมุดทองครับ
เป็น Brembo Rossi หมุดทองอ่าแล้วก็ใส่พวก
ใช่
option เสริมเข้าไปถูกไหม
ใช่ครับ เม็ดปรับโคเคน
อ่าเม็ดปรับโคเก้นอันนี้ก็แพงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยฮะก้านเบรก
ใช่ ใช่
ก็เป็นงานคาร์บอน
ใช่ครับ
แท้ด้วย
เพียว ใช่ครับ
สวยมากสวยมากนะครับฝั่งนี้ก็คือ Rossi ฝั่งซ้ายนี่ก็น่าจะเป็น
ทีดับเบิลยู ครับ
อ๋อ ที ดับเบิลยู เอ็ม
ใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนก้านใหม่เป็นก้านคาร์บอนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
สองตัวนี้ก็แน่นอนนะครับของแท้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาไม่ต้องสืบเพราะว่ารู้ๆกันอยู่ว่ามันแรงๆอยู่นะฮะ
ครับ ใช่
ไหลต่อมานะฮะอ่ะนี่ก็มีในเรื่องของสติ๊กเกอร์
ใช่
มาแต่งร้านนี้ก็คือเอาสติ๊กเกอร์ไปได้นะ
ใช่ครับ
มีนะฮะอ่าแล้วก็ มาที่นี่ครับด้านล่างครับ อันนี้ตอนที่ประกวดก็ไม่ได้ล้อชุดนี้นี่ถูกป่ะ
ใช่ครับ เป็นล้อชุดใหม่หมดเลยครับ
อืมอันนี้คือเป็นล้อชุดใหม่ที่เพิ่งจะมีวางขายเองก็คือล้อของ เอฟ วัน
ใช่ครับ
ที่เป็นงานฟอร์ด
ใช่
แต่ว่าสีนี้ไม่มีนี่ตี้
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ ทำสีมาใหม่อ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหลงทุนมาก
ใช่ ซื้อล้อมาทำสีเลยครับ
ซื้อล้อมาทำสีเพิ่มนะครับก็ยังคงเป็นคอนเซปต์คือหน้า
ใช่
สิบสอง หลัง สิบ อยู่
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มาที่บริเวณของตัวโช้คอัพหน้า
ใช่ครับ stage หกครับ
อ่าอันนี้คือใส่เพื่อความหล่อเลย
ใช่ครับ
มากับตัวตัวเล็กๆตัวนี้
เต่าครับ
อ่าปั๊มเต่านะครับพร้อมกับหมุดตรงนี้วาล์วอันนี้ก็หลายตังค์นะครับแพงมากนะฮะสวยสาย
ใช่ครับ วาล์วไทเท ใช่ครับ
fitting มาตรงๆเลยนะ
ใช่ครับ
สวยแล้วก็จาน ดุมครับ
ใช่ครับ
คือเป็นงานที่เอามาใส่แล้วหล่อเลย
ใช่ครับ
ยางก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นยางซิ่ง
ใช่ครับ
ที ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู ดี ที ดับเบิลยู พี โอ อ่ะชื่อเขาไต้หวันอันนี้ชุดหน้านะครับอ่ะไหลต่อมาดีกว่า
ใช่ครับ
นอกนั้นยังไม่พอนะครับยังมีในเรื่องของกันสะบัดที่ว่าเก็บงานเนียนๆมากกันสะบัดรายละเอียดยังไงบ้างครับตี้ครับ
อันนี้เป็น เอส ดี ครับ
เป็นของแท้เออรินแท้จุดยึดนี่คือครบหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใส่แล้วก็ใช้งานได้จริงอ่าสวยมากตัวนี้ก็หลายตังค์นะครับ
ใช้งานได้จริงใช่ครับ ครับ
โอ้โหมาที่ชุดด้านหลังด้านหลังก็โอ้มาเป็นแบบว่าเต็มๆเลยก็คือโช้คอัพ
ในตอนครับ
ในตอนตัวนี้ไม่ค่อยมีเห็นคนใส่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันหายากอ่ะ
ใช่ครับ แต่มันต้องสั่งนอกเนี่ยครับ
อ๋อโช้คอัพในตอนนะครับที่เป็นโช้คอัพหัวกลับแล้วก็สามารถที่จะปรับในเรื่องของความแข็งความอ่อนได้มีตัวปรับเสร็จนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สวยๆอีกอันนี้ก็คือตัวมือลิง
ใช่ครับ มือลิง
มือ
ซี อาร์ ครับ
เออ
มือลิงนอก
มือลิงก็สวยเนาะคือแบบแต่งแบบเนียนๆทุกอย่างเนียนหมดเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็คือในเรื่องของตัวที่เป็นภายนอกของรถขี่ไปไหนก็หล่อแล้ว
ครับ
มูลค่าน่าจะหลายตังค์อยู่นะ
ครับผม
ถูกไหม หนึ่งคือหายากด้วย
ใช่
สองคือหลายตังค์ด้วย
ครับ
แต่แน่นอนนะครับมันยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับจริงๆแล้วเริ่มต้นของ step ของเจ้า Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมันคือเครื่องตัว อี เอส พี Plus
ครับ
ถ้าพูดถึงเดิมๆที่ตี้ซื้อมาแล้วบอกว่าเออเปลี่ยนรถดีกว่า เดิมๆมันขี่ดีไหม
ก็ขี่ดีครับ บิดติดมือเลยครับ
ขี่มัน
ใช่
อืมแล้วตัวเครื่องมันเองเนี่ยมันเป็นสี่วาล์วด้วย
ใช่
มันต่อยอดได้ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นั้นดีจริงๆครับ เพราะเนื่องจากว่ามีความแรงตั้งแต่เริ่มต้นเลย รวมถึงมีความประหยัดน้ำมันและความทนทานด้วย อีกทั้งยังเป็นเครื่องยนต์ที่มีความเท่ครับ เพราะเนื่องจากว่าให้มาเป็นเรื่องของระบบ สี่ วาล์ว เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆครับสำหรับเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus
ณขณะนี้คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็คือพัฒนาจากตัวที่เป็น อี เอส พี Plus ปกติแล้ว ยังแรงไม่พอครับ เพิ่มเติมอีก สเต็ปนี้คือสเต็ปอะไร
หกสิบสามชักสามครับ
ลูก หกสิบสาม มีชักอีก
ชัก
สาม
ชักสามครับ
โอ้โห คันนี้ก็น่าจะวิ่งประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จี พี เอส ได้สบาย
ก็ได้ครับอยู่
ทำจากที่ไหน
ช่างหนุ่มทับเจริญครับ
อ๋อ ช่างหนุ่มซับเจริญที่เราเคยไปรีวิวมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สรุปคืออันนี้คือรถที่ขี่สวยด้วยแรงด้วย
ใช่ครับใช้งานได้จริงครับ
ใช้งานได้จริง
ใช่
งั้นถามนิดนึงครับตี้ กรณีที่บอกว่าเราซื้อแบบลีดเดิมๆมาอย่างเงี้ย เราไม่ได้แบบว่าต้องการแรงมาก เราแบบแต่งสวยงามอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มันพอเพียงไหม
ก็ถ้าใช้งานก็สเต็ปไล่ข้างครับ
อือฮึ
ก็ใช้งานได้แล้ว
ก็คือเอาเครื่องตัว อี เอส พี Plus ตัวเนี้ยมาต่อยอดคือแค่ไล่ข้างก็พอหนึ่งร้อยสามสิบ
ครับ ใช่ครับ
น่าจะมีนะ
มีอยู่ครับ
สบาย
ใช่ครับ
โอ้อ่ะตามนั้นนะครับ วันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่ารถของผู้ชนะนะครับ ผมว่าก็สมกับราคาจริงๆ ไม่ได้ราคาคุยนะ เพราะว่าเขาต่อยอดให้มันสวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆนั้นได้เห็นว่า Honda Lead เนี่ยมันก็สามารถที่จะสวยได้แรงได้
ใช่ครับ
นะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปขี่เล่นกันดีกว่า ดูกันนะครับว่าเรื่องของรถนะครับเดิมๆเดิมๆกับสวยๆแบบนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เอาล่ะ เป็นยังไงบ้างครับ ขี่กันแบบเพลินๆเลยนะครับ กับ Honda Lead จากร้าน หกเก้าหกเก้า Shop แล้วก็รถเดิมๆของผมนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Lead เนี่ยเครื่องเดิมๆ อี เอส พี Plus ก็ขี่มันแล้ว มาเจอกับเรื่องของเครื่องที่มีการ modify เพิ่มเติมก็ยิ่งมันมากขึ้น แล้วก็ต้องบอกอีกว่ารถคันนี้เนี่ยเดิมๆก็สวยแล้ว พอมาแต่งอีกก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกเนาะ
ใช่
เรื่องจริงเลยเนาะคือมันก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ราคาไม่แรง แล้วก็แต่งง่าย
ใช่ ใช่
อย่างที่ร้านตี้เองก็คือจะมีคนที่เอา Honda Lead มาแต่งเยอะอยู่
ใช่ครับ
อ่ คือราคาแต่งมันก็ไม่ได้แพงด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเครื่องยนต์นะครับเดิมๆมาก็ถือว่าแรงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทำเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆทีละ step ก็ยิ่งแรงขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ Lead นะครับผมคิดว่าวันนี้ผมเลือกมากับผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้โชคดีไม่ผิดคันแน่นอนนะครับกับน้องตี้จากร้าน หกเก้า หกเก้า Shop นะครับ
ครับ
ฝากร้านหน่อยดีกว่าเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะมาแต่งแนวขี่แบบมันๆกับเครื่องยนต์แรงๆแล้วก็เอาไปว่าสวยๆแบบนี้ ติดต่อยังไงได้บ้าง
ร้านอยู่ที่ตลาดทับเจริญนะครับ มาหาที่ร้านได้เลยครับ มีพี่ชายอยู่ที่ร้านทุกวันครับ
อ่าก็คือเข้ามาซับเจริญมาตรงๆมาร้านอยู่ซ้ายมือเลย
ใช่ครับ
ก็จะมี Honda Lead แล้วก็ Honda Wave จอดอยู่หน้าร้านเลยนะครับผมโอเคครับใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
เวฟ ใช่ครับ
Honda Lead อย่างที่บอกว่าเป็นรถที่ราคาไม่แรงเป็นรถที่ขี่มันๆจากเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะครับถ้าเกิดสนใจก็รีบๆไปจองซะนะครับวันนี้ขอบคุณตี้มากๆครับขอบคุณครับ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ติดตามชมครับวันนี้ผมกับตี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ